แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ วันนี้เขาบอกเอารถอะไรมาก็ได้ค่ะแต่มาก็เลยเอาคลาสสิกมาอยุธยาซะเลย หายป่วยแล้ว วันนี้หนูหายป่วยแล้วเมื่อวานยังป่วยอยู่ อันนี้หนูคนรู้นี่เปิดมาสามนาทีคนรู้พันหนึ่งแล้วนะป๊าป๊าไม่เชื่อ Hi มีคนเขียนว่า hello daddy
อืม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่แบบเราเรามาคาเฟ่อ๋อเมื่อกี้เราก็ผ่านแล้วไม่ใช่หรอเนี่ย
ยัง
story น้องเมื่อวานเท่มากขอบคุณค่ะป๊าป๊าเท่ไหมคะ คุณพ่อบอกให้หนูลงวิดีโอที่ป๊าป๊ายิงบอกว่ามากับโค้ชนี่นี่มี
โค้ชโค้ช
มีมีมาสกิดค่ะไม่อยากไปพูดแบบนั้นอีกแล้วนะ ไม่แจ้งเตือนเลยโลเดียวมากวันนี้ค่ะแบบยี่สิบคัน
Your destination is on the left.
มีคนบอก miss you ด้วย <laughs> แล้วพี่นิกกี้ส่งของขวัญให้หนูว่าฮะ
อืม
ไม่ฟัง <laughs> ไม่ฟัง ป๊าป๊าพี่นิกกี้เขียนว่า พี่นิกกี้ยิงปืนแม่นไหมเมื่อวาน ให้ถามป๊าป๊า
ก็ยิงเข้าหัวนะจ่อ
เมื่อกี้ยิงเข้าหัวนะคะ
จ่อจ่อ
เจาะเข้าหัวพ่อบอกก็เจาะเข้าหัวนะ
จ่อ
พี่นิกกี้ยิงไม่โดนสักทีแล้วป๊าป๊าก็เลยบอกว่ามานี่ มานี่ตรงนี้ ยิงโดนไหม ตลกมาก มีวิดีโอพี่นิกกี้เยอะมากเมื่อวานคนขำโอ้โหคนขำใหญ่เลย เมื่อกี้เมื่อกี้เจอพี่แพทริกนะพี่แพทริกบอกว่า อันนี้น้องเป็นน้องหรือเปล่าครับ เดี๋ยวส่งรูปให้พี่นิกกี้
นี่มันก็เป็นช็อตเหมือนนี่เลยที่กินติมศักดิ์
<laughs> ทำไมนี่ถึงแล้วอะตัววันนี้รถเยอะ วันนี้เรามาคาเฟ่ต่อนะคะ เมื่อกี้กินกุ้งไป ร้อนมากป่ะปะจะเป็นลม
อืมอืมอะไรลูก
ไม่ใช่ค่ะ มา มากับ Rain Drive ค่ะ มาเป็นกลุ่ม แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์เอา เอารถอะไรมาได้ก็ได้ค่ะ ยิงปืนมันเลย โอเคหนูต้องไปแล้วหนูเขินถ้าไป ถ้าลงไลฟ์เออเมื่อกี้ลงไปข้างล่างทุกคนแบบ นี่คนนี้คนดังนะ ดูข่าวเขาเปล่าวันนี้ พันหกเราจะทิ้งพันหกคนเหรอคะ ใช่ เอาแชมพูไว้หมดเลย พาไป see friends ดูดิทุกคน รถเยอะไหมอะ เยอะเกินปะ ปาคนดูอยู่ตั้งพันหก
หนูเอาอะไรไหมลูก
ฮะ
เอาอะไรไหม
เออ
เอ้า ไหนบอกว่าเรียนไม่ไป
อ๋อไปยังไงอะคะ
เอาได้อยู่อ่ะ
เดี๋ยว ไปนั่งรถแก๊ป
อ๋อบ้านอยู่ใกล้ๆ
ไม่
เอาให้กันก่อนอ๋อโอเค
แล้ว โอเคทุกคนหนูจะไปแล้วดูเขิน เดี๋ยวรอเฟรม
มีความดื้อนิดนึง
อาบน้ำวันละสิบรอบไม่อาบน้ำด้วยซ้ำทุกคน วันละรอบเดียว จะเป็นลมร้อนอ่ะ ระวังก่อน มัทฉะใช่กินมัทฉะ ไม่มีมัทฉะ เอ่อ ชาเย็น ชาไทย เฟรม ทุกคน ทุกคนอันนี้เพื่อนหนูนะคะ ฮัลโหล
ไลฟ์เหรอ
ใช่ใช่
กิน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 กาแฟ
ใช่อ๋อไอเอาชาไทยอ่ะ
สั่งอย่าง
ต้องเติมลิปก่อน เต้น <laughs> ตลก พี่เต้น อาเต้นเลย อู้ เป็น princess เหรอ
ลืมหมดอ่ะ ลืมไม่ลืมอย่างเดียวคือขวดไวน์
<laughs>
โฆษณามากเลยไปดู YouTube
วันนี้มีแต่คนแซวอะ
Yeah. Yeah, no, no. What what she did is she she make half and then she closed it the, you know she she find out the the rate and and the price and then close close it and just uh up change change uh make uh brand brand new so
เสียงดังเหรอคะ เดี๋ยวบอกลุง นี่ป๊าป๊า ร้านร้านอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่อยุธยา มากับ Rain Drive ค่ะ กลุ่ม กลุ่ม Rain Drive ไปอย่าบังแสงหนู คุณพ่อดูสุขภาพแข็งแรงมาก
เพิ่งจะสี่สิบหก
โหเพิ่งจะสี่สิบหก ห้าสิบเก้า แก่แล้ว ป๊าห้าสิบเก้าแล้วค่ะ อ้าวเฟรนไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ
ก็เอาอะไร แล้วก็เอานาฬิกา
ปามีแฟนยัง
หืม
มีคนมีคนเขียนว่าปามีแฟนหรือยัง
สวย
โสดเหรอ โสด <laughs> แม่ดูไลฟ์อยู่ <laughs> เดี๋ยวสักพักต้องไปนั่งกับเพื่อนแล้วค่ะ
อ๋อเอาได้รถแล้วใช่ไหม อ๋อโอเค ได้
อร่อย
อ๋อใช่ ที่ไหนนะ
อะไรอ่ะ Thank you.
สิบโมงเช้า เออเอาเอาตัวรถมา เออเอาตัวรถมา ใช่ใช่
แต่วันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
ก็ก็ให้ส่งรถ ส่งส่งเย็นหรือเปล่าเย็น เออตอนเย็นนะ ได้ได้
กินทั้งไลฟ์ <laughs> ไม่ เกือบหมด
อันนี้ไม่เคย
เฮ้ย โอ้ยฮัลโหล ฮัลโหลเข้ามา
เท่ไหมใส่แว่น
น่ารักมากโอ้ยนี่คือ
no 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 แบบ
น้องใครอ่ะ
เนาะลูกใครสักคนหนึ่ง
อ๋อโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับดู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 ทุกคนดูชุดนะดูเสื้อน้องนะ ทีทีด้วยนะ ไม่คุยด้วย
เออพูดพูดกับพี่
พี่พี่เปียโน
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่เปียโนนะ
It's so cute.
อุ้ย
น้องชอบ
อันนี้น่าจะไม่ได้นะอันนี้น่าจะไม่ได้นะ
อันน่าจะไม่ได้นะน่าจะไม่ได้
มาแน่ดูแกะ แกะไปดูแกะไหม
ไปเล่นไปเล่นแกะไปเล่นกับแกะไปเล่นกับแกะ
ไปดูแกะไหมไปดูแกะด้วยกันไหม
หนูจะทิ้งคนดูไปดูแกะค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน
เอาหมวกเอาหมวก
เอาไปด้วยดีกว่า น่ารักมากหนูชอบเด็กมาก ทิ้งชมพู่ไว้ก่อน ฮัลโหล เดี๋ยวอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรคะ ไม่ใช่ ไม่ตอบ So cute อ่ะ อยากดูแกะเหรอคะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว report น้องน่ารักมากโอเคทุกคนหนูจะไปแล้ว เราไปนั่งตรงนั้น เราไปนั่งกับเขาดีกว่าเดี๋ยวหลุด กลัวฉี่อ่ะห้องน้ำ อาเอให้อาเอไลฟ์อันนี้เลือกเองนะคะ Say hi say hi
Hello.
ก็หรอกอ่ะให้ไหนจะไปแล้วทุกคน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เอา ฮะ